The Sis Energy Recode นะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาคิดถึงเราไหมนะคะ มาอ่านไพ่ ในสไตล์ที่พวกคุณชอบๆกันนะคะ คำตอบมีใน channel ของซิสหลายคลิปมากเลยนะคะ ลองไปเลือกเล่นดูกันนะคะ ใครที่ชอบเล่น Pick a Card และใครที่อยากจะสนับสนุน channel นะคะ สมัครเป็นสมาชิกนะคะ จะได้เล่น Pick a Card ในกลุ่มของสมาชิกนะคะ ที่ทำมาเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะ และวันนี้ก็มาดูในใจความสำคัญว่าเขาคิดถึงคุณไหม กับคนที่ถามถึงอยู่ในใจนะคะ โอ้โห <sighs> ทำไมซิสถึงถอนหายใจอย่างนี้ล่ะคะ ใจมันไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ ใช่ไหม คุณเป็นแฟนกัน คุณเป็นคู่รักกัน คุณ เหมือนกับว่า เนี่ย อาจจะมีความเป็นคู่ แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ อาจจะเป็น สามีภรรยากันแต่งงานกันแล้ว มีลูกมีครอบครัวด้วยกันแล้ว เป็นไปได้ด้วยนะคะ และคุณก็อาจจะถึงจุดที่แบบมั่นหมาย หรือสัญญากันว่าจะมาอยู่ร่วมกันหรือใดๆที่วางแผนวาดแผนอนาคตกันไว้แล้วนะคะ คนที่คุณถามถึงที่อยู่ในใจคุณเนี่ยนะ เขากำลังหนีอะไรบางอย่างนะคะ หนีหรือไม่กล้าที่จะยอมรับ ความรับผิดชอบนะคะ ซิสเห็นแบบนั้นนะ มันเหมือนมีการฉุดมีการรั้งกันเกิดขึ้นว่าอย่าไปเลย อย่าทำแบบนี้เลย หรือคุณอาจจะมีความคาดหวังในสิ่งที่ เป็นคู่รักที่ให้มีต่อกัน ในสถานภาพนี้นะคะ และ คู่ของคุณคนของคุณอาจจะยังไม่พร้อมหรือกลัวความรับผิดชอบ หรือกลัวความจริง หรือกลัวว่าจะ หลงรักคุณอย่างจริงจังนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยไหนซิสขอดูต่อ เขาคิดถึงคุณไหมในเวลานี้ ในความสัมพันธ์เนี้ยเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง เรียกร้องการ เป็นอะไรที่มากเกินเบอร์กว่า แค่ เอ้ย เราเป็นคนคุยกันนะ เราเดทกันขำๆนะ มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะคะ สำหรับเขา เขามีความรู้สึกว่า เขาตัดสินใจไม่ได้ว่า เขาจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ยังไงดี บรรยากาศความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ที่ซิสเห็น ซิสมีความรู้สึกว่าเขาเห็นคุณเป็นคนที่ น่าทึ่ง และเป็นคนที่ คู่ควรที่จะเป็นคู่ชีวิตกับเขานะคะ และเขารู้สึกว่า เขาเองนี่แหละที่ ยังไม่เป็นคิงที่ดีหรือยังไม่เป็นคู่รักที่ดีให้กับคุณได้เขาเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองนะคะและความสัมพันธ์นี้นำมาให้เขามองเห็นตัวตนของตัวเองชัดขึ้นและเขาก็อยากที่จะ เหมือนกับ อยากจะปรับปรุงตัวเองหรือ กลับมาถามตัวเองว่าฉันพร้อมหรือยังที่จะเป็นคนคนนั้นให้กับคุณหรือเขาเองเริ่มสงสัยตัวเองว่า ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยอย่างฉันเนี่ยนะเขาจะเอาเราจริงเหรอหรือเราจะไปเป็นคนที่ทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่าหรือเราจะเป็นคู่รักที่ดีได้หรือเปล่าเขาจะฝากชีวิต เขาไว้กับเราได้หรือเปล่ามันเกิดความรู้สึกที่เขา ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็เกิดความลังเลใจซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันอาจจะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมอะไรแปลกๆที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาเริ่มไม่เหมือนเดิม ไม่จริงจังเหมือนเดิมไม่แสดงออกมากเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะเพราะซิสมองเห็นว่า เขากำลังหนีตัวเองอยู่ในมุมที่เขารู้สึกไม่ชอบตัวเองนะคะอาจจะเป็น dark side ของเขาอาจจะเป็นความ ยังไม่อยากรับผิดชอบของเขาหรืออาจจะเป็นความเป็นเด็กในตัวเขาหรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่า เขาไม่กล้าให้ใครมาฝากความหวังไว้กับเขานะคะ เขากลัวทำให้คนที่เขารักผิดหวังซิสเห็นแบบนั้นนะแต่ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขารักคุณไหมเขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ และก็คิดถึงด้วยว่า เขาจะทำฝันของคุณให้เป็นจริงได้ไหมนั่นคือสิ่งที่เขากังวลใจอยู่ในเวลานี้นะคะและเขาพร้อมหรือยังที่จะเป็นพ่อหรือเป็นสามีหรือเป็นภรรยาหรือเป็นคู่ชีวิตที่ อีกฝ่ายหนึ่งพึ่งพิงได้อย่างแท้จริงนะคะ มันมากกว่าความคิดถึง มันเป็นเรื่องของความหนักใจมันเป็นเรื่องของความกังวลที่เขากำลังสู้รบกับตัวเขาเองอยู่นะคะที่เห็นแบบนั้นนะและมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่รู้ตัวเองด้วยว่าเอ้ยกูเป็นอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> ทำไมฉันตึงแบบตอบสนองแบบนี้บางทีสิ่งที่มันอยู่ลึกๆในใจของเขาในจิตวิญญาณของเขาหรืออยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาเขาเองก็อาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะ เขาอาจจะเห็นแพทเทิร์นของการถูกเลี้ยงดูหรือคู่รักคู่อื่นๆเพื่อนฝูงครอบครัวที่ความรัก มันเหนื่อยหรือความรักมัน เหมือนกับต้องอดทนกันมากๆพอความรักเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเริ่มไม่ใช่มุมหรือโมเมนต์ที่แบบสวีทหวานวิดวิวกันอยู่ตลอดเวลานะคะมันเริ่มจะเป็นมุมที่ต้องเข้มแข็งต้องแข็งแรงต้องอดทน ต้องเสียสละต้องเป็นผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบใดๆมาเต็มเลยนะคะเป็นแพ็กเกจนะคะที่เขารู้สึกว่าว้ายฉันขอแต่ของแถมได้ไหม <laughs> สินค้าที่แท้จริงยังไม่เอาก่อนได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเขาเวลานี้ซิสมีความรู้สึกว่าเขาไม่กล้าที่จะเผชิญกับความจริงนะคะ เหมือนเขารอ จังหวะหรือรอโอกาสหรือรองานนะคะ หรือรองานหน้าที่การงานหรือความสำเร็จในรูปแบบที่เขาคาดหวังไว้ว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เขาอาจจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น รู้สึกมั่นใจตัวเองมากขึ้นว่าเขาจะเป็นคู่รักที่ดีให้กับคุณได้นะคะ และตอนนี้มันเหมือนกับว่า สภาวะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าความรักที่เธอมีให้กับฉันเนี่ย มันต้องอดทนนะ มันต้อง เหมือนคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องของ เขาเรียกอะไร finance หรือการเงิน หรือการงาน หรือในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าเขาถูก อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยคาดหวังมากจนเกินไป โดยที่เขาเองรู้สึกว่ายังไม่พร้อม และช่วงนี้ถ้าเกิดคุณมองว่าเขาเงียบไป เขาหลบไป เขาไม่ แสดงตัวเหมือนเดิม หรือไม่มาให้เห็นบ่อยๆเหมือนเดิม หรือไม่สื่อสารกับคุณมากเท่าเก่า หรือ ไม่เหมือนเดิมนะคะ ในความรู้สึกนั้น แล้วคุณกำลังสงสัยว่าที่เขาเงียบไป หรือที่เขาเหินห่างออกไปเนี่ย ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ เขากำลัง หนีภาพลวงตาหรือหนีความรู้สึกที่หลอกหลอนตัวเขาเองอยู่นะคะ เหมือนเขากำลังตีกัน อยู่ในหัวสมองหรือในอารมณ์ความรู้สึกเขาอย่างมากมาย เขากลัวตัวเองนะคะ มันเป็นความกลัวที่ซิสมองเห็นได้ว่า คุณเองอะเหมือนคู่กันแล้วอะ แล้วมีทั้ง ขาวและดำอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือมีทั้ง energy ของความดีงาม ความสวยงาม ความสุข แล้ว energy ของเรื่องที่ มันต้องเปลี่ยนแปลง หรือมันเป็นเรื่องของ shadow ที่จิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณของพวกคุณจะต้องเติบโตตื่นรู้และทำความเข้าใจกับมัน และมันเป็นความขัดแย้งที่อยู่ภายในใจ อยู่ภายในตัว อยู่ภายในพลังงานของเขาเองนะคะ แล้วซิสก็รู้สึกว่า ณ เวลานี้เนี่ย คนของคุณเนี่ยกำลังนั่งฟังเพลง หรือกำลังดูหนังดูละครอะไรที่ ทำให้ระลึกถึงความรัก ครั้งสวยงาม หรือความรักที่มันดูฟินฟิน ในรูปแบบของการเพิ่งเริ่มจีบกัน หรือเพิ่งคบกันทำไมช่วงนั้นมันมีความสุขจังเลย อาจจะเป็นบทเพลงเก่าๆ ที่คุณและเขาฟังกันแล้วก็รู้สึกดีนะคะ และตอนนี้เขากำลัง เหมือนเยียวยาบำบัดใจตัวเองและกำลังถามใจตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมฉันรู้สึก เขาเรียกว่ามีความปั่นป่วนนะคะ อยู่ในใจอยู่ในพลังงานของเขาเอง แล้วซิสก็รู้สึกว่านั่นเป็นเพราะว่าความรักที่เขามีกับคุณเนี่ย มันเรียกร้องการเติบโตนะคะ เรียกร้องการเติบโตการเปลี่ยนแปลง ความรักต้องมาคู่กับ ความรับผิดชอบหรือความจริงตรงหน้าที่พวกคุณจะสร้างชีวิตไปด้วยกัน support ซึ่งกันและกัน ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน แต่ในเวลานี้ก็อาจจะต้องชะลอหรือรอให้เขาเนี่ย ได้ค้นพบว่า จริงๆแล้วเขาติดอะไรและเขาจะก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคที่อยู่ในใจของเขาได้ไหมนะคะ และตอนนี้ซิสเหมือนกับว่าเขากำลัง เหมือนมองหรือรอคอย โอกาสที่จะทำให้เขาเติบโต หรือสถานการณ์ที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงซิสเห็นแบบนั้นนะคะ และแน่นอนว่าความห่างไกลครั้งนี้เนี่ย เขาเองก็ได้กลับไปพิจารณาถึงตัวเขาเอง ถึงความกลัวภายในจิตใจของเขาเอง ถึงศักยภาพ ในตัวของเขาเอง ที่จะ เป็นที่พึ่งให้คุณได้ ที่จะเป็นคู่ชีวิตให้กับคุณได้ ที่จะเป็นคนที่แบบคู่ควรกับคุณได้อะเขาอาจจะวาดภาพไว้ว่าการเป็นคู่ชีวิตเนี่ยมันต้อง เยอะอยู่นะ เบอร์ใหญ่อยู่อะไรแบบนี้นะคะ และตอนนี้เขาอาจจะแค่เบอร์ 3 เบอร์ 4 ฉันอยากเป็นเบอร์ 9 เบอร์ 10 ซะก่อนอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีภาพของความเป็น perfectionist อยู่ในหัว หรือภาพของคนที่ เหมาะสมคู่ควรที่จะเป็นคู่ครองที่ดีหรือเป็นคู่รักที่ดีนะคะ ซึ่งซิสมีความรู้สึกว่า เขาอะดูถูกตัวเองและเขาก็กำลัง ด่าทอตัวเองหรือกำลัง มองข้ามความสามารถหรือความเป็นไปได้ในชีวิตของตัวเองว่าเขาเป็นได้ดีกว่านี้นะคะ ประมาณนี้ที่ซิสมองเห็นและความคิดถึงที่เขามีให้กับคุณใน ช่วงเวลานี้มันเป็นความคิดถึงที่สะท้อนให้เขาเห็นตัวเองว่าเขาจะต้องเป็นใครเพื่อที่จะคู่ควรกับคุณค่ะ โอเค จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกซิสด้วยนะคะว่ามันตรงกับคุณตรงไหน และก็กลับมารอที่ท่าน้ำมาเล่นอ่านไพ่สนุกๆกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ซิสไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย